สำหรับบทนี้นะครับมาแก้ bug อีกนิดนึงนะครับเขาเรียกว่า bug แอบแฝงนะครับ จริงๆแล้วมันจบตั้งแต่บทที่แล้วนะครับ bug ไม่มีนะครับ แต่จริงๆแล้วมันมีนะครับ มันแฝงตรงไหนครับ มันแฝงตรงที่นะครับ string text เราดำเนินการกับ string ที่ชื่อว่า text เนี่ยที่จะใส่ไปใน string copy เนี่ยเราดำเนินการ string ที่ชื่อว่า text เนี่ยมีอยู่ สอง จุดนั่นเองนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยนะครับเพื่อไม่ให้ดำเนินการแล้วไปชนกันกับ text ใน interrupt เนี่ยนะครับ ก็นะครับผมจะ copy ตรงนี้ผมจะปล่อยไว้นะครับ ผมจะฆ่าตรงนี้ทิ้งนะครับ ผมจะกล้าผมผมจะฆ่าเอ่อตรงที่ clear ไอ ดี นะครับ ถ้า clear ไอ ดี ไปหนึ่งเนี่ยเป็นหนึ่งเนี่ยนะครับ ผมจะฆ่าตรงนี้ทิ้งนะครับ แล้วก็นะครับผมจะไปเปิดตรงนี้แทนนะครับ ไปเปิดตรงปุ่ม on แทนนั่นเองนะครับ เปิดตรงนี้แทนนะครับ copy string text ศูนย์นั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ text text เนี่ยนะครับเอ่อ text ตรงนี้เนี่ยนะครับ ผมจะเปลี่ยนเป็นชื่อว่า text หนึ่งให้หมดเลยนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้มันซ้ำกับ text ใน interrupt นะครับ ผมจะเปลี่ยนชื่อเป็น text หนึ่งให้หมดเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงในส่วนของ clear ไอ ดี นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ไปประกาศ text หนึ่งนะครับ เป็นตัวแปรประเภท string นะครับ ผมก็ copy นะครับ ผมก็ copy แล้วคลิกขวา copy นะครับ แล้วก็นะครับผมก็จะมาประกาศตรงนี้นะครับ text นะครับ แต่แทนที่จะเป็น text เฉยๆ ก็คือเป็น text หนึ่งนั่นเองนะครับ เพื่อป้องกันการซ้ำซ้อนเอ่อกับเอ่อ text ที่อยู่ใน interrupt นั่นเองนะครับ ดูนะครับ เราทำ text ใน interrupt ตั้งหลายจุดนะครับ ไม่รู้เราก็คำนวณหรือคาดคะเนหรือเดาไม่ได้นะครับ ว่ามันจะชนกันหรือไม่ชนกันหรือไม่นะครับ แต่ทางที่ดีป้องกันไว้ก่อนเพื่อไม่ให้มันชนกันนะครับ ไม่ให้มันใช้ชนกันนะครับ interrupt ระหว่างที่มัน interrupt เนี่ย ถ้าเกิดในในใน main มันไปใช้ string ที่ชื่อว่า text ซึ่งไม่ใช่ไม่ใช่การโชว์ออกหน้าจอ แอล ซี ดี เนี่ยนะครับ น่ากลัวนะครับ มันจะรวนนั่นเองผมก็เลยเปลี่ยนตรงนี้นะครับเป็น text หนึ่งนะครับ ตรงที่ clear ไอ ดี ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นผมเปลี่ยนเสร็จ compile นะครับ ก็ได้ผลเหมือนเดิมนะครับ ลองเรามาโหลดดูใน Proteus ก็ได้ผลเหมือนเดิมนะครับ ดูนะครับ ก็นะครับได้ผลเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้นะครับเอ่อตรงนี้เนี่ยนะครับได้ได้ผลเหมือนเดิมนะครับ text เนี่ยนะครับ เราโหลดโหลด text file มานะครับ ตรงนี้จะได้ผลเหมือนเดิมนะครับ ดูนะครับ แค่เปลี่ยนแค่นั้นเองนะครับ ก็กดนะครับเลขอะไรต่างๆ ก็ไม่มีผลนะครับ จนกว่าจะกดปุ่ม on นะครับ แล้วก็กดเลขหนึ่งเลขสองเลขสามเลขสี่นะครับ หลังจากนั้นนะครับ พอกดปุ่มนี้ปุ๊บเห็นไหมครับศูนย์นะครับ แล้วก็เป็นไงครับเหมือนเดิมนั่นเองนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ก็นะครับกดอย่างนี้นะครับ เพราะว่านะครับเราเราเปลี่ยนชื่อ text ตรงนี้นะครับ จาก text เฉยๆเนี่ยเป็น text หนึ่งเปลี่ยน string ใหม่นะครับ เพื่อที่จะให้ไม่ดำเนินการซ้ำซ้อนกับ text ที่อยู่ในฟังก์ชัน interrupt นั่นเอง เราไม่เราคาดคะเนหรือเดาไม่ได้นะครับ ว่ามันจะไปซ้ำซ้อนกันอะไรตรงไหนยังไงบ้างนะครับ เราตรงนี้เรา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 คาดคะเนไม่ได้จริง ๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลยเปลี่ยน text ใน main นะครับ ตรงนี้ตรง clear id เนี่ยนะครับ เปลี่ยน text ใน main เนี่ยนะครับให้เป็นอะไรครับ ให้เป็น text หนึ่งซะนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็น text หนึ่งซะให้หมดก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ text หนึ่งนะครับ เพื่อที่จะไม่ไม่ให้มันซ้ำซ้อนกันนะครับ จะมี text ในกรณีเดียวครับใน main ก็คือตรงไหนครับ ก็คือตรงนี้นะครับใน loop for ตัวนี้นะครับที่โชว์ออกหน้าจอ แอล ซี ดี จะมีได้ในกรณีเดียว แล้วก็เปลี่ยนแปลงไม่ได้ด้วย ก็คือเปลี่ยนแปลงเนี่ยเวลาเปลี่ยนแปลงเนี่ยไปดำเนินการในฟังก์ชัน interrupt นะครับ string ที่ชื่อว่า text เฉยๆนะครับ ส่วน text หนึ่งเนี่ยเอาไว้โชว์ค่าคงที่เฉยๆนะครับ ค่า ซี ห้าสิบเอ็ด calculator เฉยๆนะครับ ตรงนี้ text หนึ่งเนี่ยนะครับก็เหมือนกันนะครับ เอาไว้โชว์ค่า ซี ห้าสิบเอ็ด calculator เฉยๆนั่นเองนะครับ ก็นะครับเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับ บทนี้นะครับ ก็นะครับเราจะไม่ดำเนินการตัวแปรที่ชื่อว่า text ตรงๆในฟังก์ชัน main นะครับ ในส่วนของเอ่อ text ที่ที่เราจะใช้ทำเครื่องคิดเลขจริงๆ แต่เราอะไรครับเราประกาศเพิ่มมาแทนนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นปุ๊บนะครับก็เหมือนเดิมนะครับ ก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรนะครับ ตรงนี้ก็กดกดไปกดมาเล่นๆนะครับ ก็ปุ๊บเหมือนเดิมนะครับ ครับก็บทนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ แก้เล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ประกาศ string ใหม่ที่ชื่อว่า text หนึ่งนะครับ ก็นะครับจุ ยี่สิบ แล้วก็เอามาใช้ในฟังก์ชัน main ให้หมดเลยนะครับ ยกเว้นกรณีเดียวก็คือกรณีนี้ยังคงใช้ text เหมือนเดิม เพราะว่าในกรณีนี้ในกรณีนี้เนี่ยเราไม่ได้เปลี่ยนแปลงค่าภายใน string ที่ชื่อว่า text นั่นเอง แต่ว่าเราเอา text เนี่ยส่งออกไปโชว์บนหน้าจอ แอล ซี ดี อย่างเดียวนั่นเอง มันก็เลยทำได้นะครับ แต่แต่อันอื่นนะครับเรา string copy text อย่างนี้นะครับ มันมีโอกาสชนกับ text ในฟังก์ชันของ interrupt นั่นเองนะครับ ก็เลยเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็ง่ายๆซื่อๆนะครับบทนี้ครับ บทนี้ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ